เก้า ข้อแตกต่างระหว่างรพธรรมดากับรพโกค่ะ รพเนี่ยเป็นแผนค่าชดเชยรายวันนะคะ กรณีที่บางท่านที่มีประกันสังคมอยู่แล้ว อยากจะมีค่าชดเชยรายวันเพิ่มในการนอนรักษาตัวในโรงพยาบาล หรือว่า ซื้อค่าชดเชยรายวันรวมกับแผนประกันสุขภาพ นะคะ ค่าชดเชยรายวันก็จะมีสองตัวเป็นรพธรรมดากับรพโก เรามาดูข้อแตกต่างระหว่างสองรพนี้กันนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ รพธรรมดาเบี้ยจะถูกกว่ารพโกนิดหนึ่งนะคะ ข้อที่สองค่ะรพธรรมดาถ้ากรมธรรม์อนุมัติ จะคุ้มครองทันทีค่ะ ส่วนรพโก จะมีระยะเวลารอคอย สามสิบ วัน ข้อที่สามค่ะรพธรรมดาจะจ่ายค่าชดเชยหนึ่งเท่าทุกช่วงอายุ แต่รพโก จะมีช่วงอายุ ตั้งแต่หนึ่งเดือนถึง ยี่สิบ ปีนะคะ จะจ่ายหนึ่งเท่า หกสิบ ปีไปจนถึง แปดสิบ ปีก็จะจ่ายหนึ่งเท่า แต่ในช่วงอายุที่ ยี่สิบเอ็ด ปีถึง ห้าสิบเก้า ปีนะคะ จะมีการจ่าย สอง เท่าแล้วก็ สี่ เท่านะคะ ถ้านอนป่วยด้วยโรคทั่วไปรพโกเนี้ยก็คือจะจ่าย สอง เท่า ถ้านอนป่วยด้วยโรคร้ายแรงจะจ่าย สี่ เท่า ถ้านอนป่วยด้วยห้อง ไอ ซี ยู หรือว่าห้องผ่าตัดก็จะจ่าย สี่ เท่าค่ะ ข้อที่สี่รพธรรมดาจะไม่จ่ายกรณี day case แต่รพโกจะมีจ่ายกรณี day case ข้อห้าค่ะรพธรรมดาจะไม่มีค่ายากลับบ้าน แต่รพโกจะมีค่ายากลับบ้านนะคะ รพธรรมดาค่ะ ข้อที่หกจะไม่มีจ่ายทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิง แต่รพโกนะคะ จะมีจ่ายทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิง สองร้อย เท่าค่ะ ข้อที่เจ็ดค่ะรพธรรมดากรณีป่วยเป็นโรคร้ายแรงจะจ่าย ยี่สิบ เท่า รพโก จะไม่มีจ่ายกรณีตรวจเจอโรคร้ายแรงนะคะ ข้อที่แปด กรณีเสียชีวิตจากโรคร้ายแรงจะจ่าย สองร้อย เท่าค่ะ รพโกก็จ่าย สองร้อย เท่าเช่นกันค่ะ ไปข้อที่เก้าค่ะรพธรรมดาถ้าเสียชีวิตจากโรคอื่นๆจะไม่จ่าย นะคะ แต่รพโกถ้าเสียชีวิตจากโรคอื่นๆจะจ่าย สิบ เท่าค่ะ ค่าชดเชยรายวันเขาเป็นอนุสัญญาใช่ไหมคะ เขาจะต้องซื้อพ่วงกับสัญญาหลัก ซึ่งเป็นสัญญาชีวิตอยู่แล้วนะคะ สัญญาชีวิต ไม่ว่าจะเสียชีวิต จากเหตุการณ์ใดๆทุกกรณี สัญญาชีวิตเขาก็จ่ายอยู่แล้วค่ะ ถ้าเราทำรพธรรมดาคู่กับสัญญาชีวิตนะคะ หากเสียชีวิต สัญญาชีวิตก็จ่าย ถึงแม้รพธรรมดาจะไม่ได้จ่ายเสียชีวิตจากโรคอื่นๆทั่วไป ยกเว้นโรคร้ายแรง สัญญาชีวิตก็ยังดูแลคุ้มครองชีวิตกรณีเสียชีวิตนะคะ ส่วนรพโกนะคะ ถ้าเราทำรพโก เสียชีวิต นอกจากสัญญาหลักจะจ่ายแล้วรพโกก็ยังจ่ายให้อีก ไม่ว่าจะเป็นโรคอื่นๆทั่วไปนะคะ หรือโรคร้ายแรงรพโกก็จ่ายค่ะ ทั้งเก้าข้อที่แตกต่างนี้เป็นตัวพิจารณาว่า เราควรจะซื้อรพธรรมดาหรือรพโกนะคะ ข้อดีที่แตกต่างกันนะคะ ทั้ง เก้า ข้อ ตั้งแต่ข้อที่หนึ่งก็คือเบี้ยของรพธรรมดาจะถูกกว่าเบี้ยของรพโกนั่นเองค่ะ แต่ความคุ้มครองก็จะแตกต่างกันนะคะ ตัวรพโกก็จะให้ความคุ้มครองมากกว่าค่ะ ถ้าท่านใดมีคำถามอะไรก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามให้กำลังใจ ฝากกดไลค์และก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ประกันสั่งได้by Nuay ThaiLife ที่ใดมีรักที่นั่นมีประกัน ตัวจริงไม่ทิ้งกัน สวัสดีค่ะ